最終準備をお願いします。
จริงๆนะ แบบว่ามึงเล่นให้มันได้ถึงครึ่งของการบ่นได้ไหม <laughs> แม่ ไงที่ซุปเปอร์ไม่มีใครว่า เออ
それでは戦場へ向かいましょう。
ไม่ใช่สิ้นปีเว้ยสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้วันที่28ของครบรอบ4ปีของเกม น่าจะมีประกาศมาอยู่ ไองาน GBO เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะในบูธ GBO งานเกม Anime Expo งาน Anime Expo ไม่มีบูธ GBO ไม่มีใครพูดถึง PC เลย <laughs> คือแบบกูยังไม่พร้อมอย่ามาถามกูเลยแหม แต่อีเกม Overwatch เนี่ยอีเกม Gundam Overwatch เนี่ยไปเปิดตัวอยู่ที่นั่นก็ถือว่าเสียงตอบรับดีนะ GBO PC หายหัวไปเลยครับท่านนี้ โป่งไอ้พ่อ หวัดดีลูก หวัดดีมึงจะไปไหน ตายแน่ลูก เอ้ย โอเคมึงซ้ำตายถือว่ากูให้อภัยถ้าเมื่อกี้ซ้ำไม่ตายนะกูด่าแน่ พ่อฆ่าลูกครับวันนี้ โอ้ยทางนี้มี4ตัวในทีมสมทบช้าเกินไปละ
味方が撃破。味方が敵モビルスーツを撃破。機体の損傷は軽微。味方からの救援要請です。
ปลอมเซนเซอร์ปลอมเซนเซอร์มึงปลอมเซนเซอร์ มึงปลอมเซนเซอร์มึงปลอมเซนเซอร์แม่งไอ้นี่ก็ยิงกูอีกละ โป่ง โป่ง ไอ้ปลอมเซนเซอร์ยังอยู่ ชักดาบขู่แม่งก็หน่อย กะว่าถ้ามันเกิดเคาน์เตอร์ในเส้นเก็บพอดี เฮียคุไข่ทีมไม่เก่ง หวัดดีลูก ลูกหวัดดีลูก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 ไอ้ข้างๆไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยหุ่นเหลืองแม่งเล่นแล้วเป็นฟ้าเลย <laughs>
味方が敵モビルスーツ。
撃破。
ไม่ติดว่ากูไม่ได้ใช้แวนแล้วนะมึงตายแน่
支援が来ます。危険エリアからの退避を。再出撃の場所と方法を選んでください。
damage ปืนมันเบามากเลยนะแต่ damage ดาบมันแรงอยู่นะหรือเพราะว่ากูเป็นหุ่นฟ้าด้วยวะเนี่ย
支援砲撃が来ます。
หุ่นฟ้าบางเมลี
砲撃終了です。
น่าจะเพราะบางเมลีแหละดาบมันเลยดูแรง
支援砲撃は失敗に終わりました。再出撃お願いします。
ไงหุ่นแดง <laughs> ให้กูใช้เฮียคูตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
味方が敵モビルスーツを撃破。
วันนี้ลูก <laughs> การตบลูกเป็นเรื่องที่ดี นี่ไงลูก <laughs> ข้างหลังหุ่นปลอมเซนเซอร์ โป้งไม่โดน ไอ้ซ้ำซ้ำซ้ำนั่นไงว่าแล้ว <laughs> เบอร์4โวยวายแล้ว you the best you the best <laughs> มึงโดนอะไรเข้าไปมึงถึงไม่พิมพ์อย่างนั้น
味方が撃破されました。
ปั้น
敵モビルスーツを撃破。
โอ้โหมาซ้ำกูเก่งเลยนะมึงแหม
味方が撃破されました。
เอาให้ตายด้วยนะ คนน่ะถ้ามึงเก็บคนไม่ได้นะความผิดของมึงเลย <laughs> เฮียคูเฮียคู
味方が撃破されました。
เก็บคนได้ยัง เก็บคนได้แล้ว
機体の損傷は軽微。中継地点の制圧を確認。
เฮ้ยลูกเรามาแหละสวัสดีลูก สวัสดีลูก
味方が敵モビルスーツを撃破。
ไม่ใช่เดลต้าแม่งหักกล้องเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เซต้าหักกล้องช้า ถ้าหักถูกนะเมื่อกี้นี่โดนเต็มๆเลย ติดตึกซะก่อน
砲撃が
สวัสดีลูกขาไปเลยลูก นี่ลูก
撃破を確認。
เอา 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 เห็นป่ะ
味方が撃破されました。
<laughs> เฮ้ยกูสู้โคตรดีพี่ไม่ได้โยนเลยนะรอบเนี้ย กูสู้ดีชิบหายเลย มึงอะสู้ไม่ได้เองแล้วไม่ก็โวยวายใส่กู อะไรของมึง เอาเอาเอากวนตีละ
機体の
เออ
その機体はもう限界です。
เนี่ยกูโยนแม่งเลย
モビルスーツ
เห็นว่าศัตรูเดินเข้าหลังอยู่นะไม่หลบเลยอะ
敵モビルスーツを
ได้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 เออมึงตีกูก่อนเองนะ
拠点に爆弾が
<laughs> กูทำอะไรผิดตรงไหน กูสู้ดีกว่าไอ้เบอร์1กับเบอร์2ซะอีก ในทีมตอนเนี้ยมีเบอร์5กับพี่อะเล่นดีอะที่เหลือแม่งไม่เล่นไม่ดีสักคนเนี่ยฝั่งนั้นวางระเบิดได้ด้วยแปลว่าเบอร์ 6แม่งเก็บคนไม่ได้เดี๋ยวซ้ำมาดิ
味方が撃破されました。作戦時間残り2 分。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
กูเล่นดีเลยมึงอะไร
味方が敵モビルス再出撃お願いします。
เออ จู่ก็ตีกูแบบไม่มีเหตุผล
味方が撃破されました。
เดี๋ยว
ステルス機発見の方あり。目視による警戒を厳にしましょう。
หาสู้ไม่ได้แล้วมาโทษกูเฉย
味方が爆弾を解除中です。味方が敵モビルスーツを撃破。爆弾によって拠点が破壊されました。味方が撃破されました。
หอกสั้นไป
戦闘は軽微。作戦時間残り1分。まだです。
สู้มันโยนแม่งเออจู่ๆก็มาใส่กูเนี่ยเออเอาเลย
まだいけます。この機体はもう限界です。敵の撃破を確認。
ดูดิ มีแต่คนเก็บเออกูทั้งนั้นกูทั้งนั้น แหมทำอะไรบ้าง
味方が敵モビルスーツを撃破。
หาเล่นดีก็โดนว่าเฉย เอาเลยเอาเลยตบมาเลยเออตบมาเลยตบมาเลยเออนั่นแหละตบมาให้เสร็จ
敵の撃破を確認。
ให้แม่งตบเหลืองก่อนเออตบเหลืองเสร็จเมื่อไหร่บอกกูด้วย
味方が敵モビルスーツを撃破。
ให้แม่งเข้าเหลืองเลย เออ ตบเหลืองเสร็จค่อยเก็บแม่ง
作戦終了です。
เนี่ยแม่งอยู่ the best แม่งสแปมแชทด้วยถูกไหมถึงบอกสแปมแชทด้วยเลยถึงบอกว่าต่อให้เปลี่ยนแชทแต่แชทมันยังเปิดอยู่แม่งก็หาคำด่าใหม่ได้อยู่ดี
残念です。敗北です。
หุ่นแดงไม่มีด้วยนะฝั่งนั้นไม่มีหุ่นแดงด้วย ได้ไม่หาเรื่องกู ฝั่งนั้นไม่มีแดงด้วยซ้ำมึงไปตายเพื่ออะไรครับกูถามแค่นี้แหละ ฝั่งนั้นไม่มีแดงแล้วมันไปตายด้วยอะไรกูถามแค่นี้เลย
今回の戦闘報酬です。
โอ้โหสุดยอด บอกนะเล่นไม่ดีแล้วโทษคนอื่นถึงบอกไงไอ้พวกเล่งชาวบ้านไอ้พวกเบมชาวบ้านเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่เล่นไม่เก่งสักตัว
出撃手配を行います。
<laughs> ว้าวเลยแม่ง
手続きを出撃手配を手続きを出撃手配を行います。それではお気をつけて。
อยู่ๆก็โดนตบ บ้าบอ
出撃準備をお願いします。
ทำอะไรผิดตรงไหนวะ <laughs> กูทำอะไรผิดตรงไหนเนี่ยถามจริง ตบหลังกันไหมก็ไม่ได้ตบ
チーム確定。最終準備をお願いします。
นี่แหละนะคนเราแม่งเล่นไม่ดีโทษปี่โทษกลองเนี่ยเล่นไม่ดีแม่งมาโทษฟ้าเฉย เล่นห่วยเองโทษกูเฉยเลยอะไรวะ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。